ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดูคลิก125นะครับ ว่ามีกี่สีนะครับสำหรับตัวtopเนาะ ก็แล้วก็จะมาคุยเรื่องราคานะครับ ท้ายคลิปนะครับ ตารางเงินผ่อนนะครับ ตารางเงินดาวน์นะครับ อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูจุดเด่นของเขาก่อนแล้วกันเนาะรถตัวคลิก125นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเราแตกต่างกันตรงไหนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูสีก่อนนะครับ ตัวนี้มี3สีนะครับ จะมีสีดำ แดงนะครับ แล้วก็แดงดำแล้วก็ขาวแดงนะครับ หรือว่าขาวดำนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ ล้อแม็กขอบ14นะครับ ยางไม่มียางในนะครับ เป็นแบบ tubeless นะครับ หน้าหลังเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ tubeless นะครับ ล้อหลังอยู่ 90/90 นะครับ ขอบ14นะครับ ส่วนล้อหน้าอยู่ 80/90 นะครับ ขอบ 14 เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ ESP นะครับ Enhanced Smart Power นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟชุดไฟเนาะจะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟ LED รอบคันเลยนะครับ ทั้งไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดเลยดู ก็ใครใช้อยู่นะครับ ชอบไหมนะครับ มีปัญหาอะไรนะลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะในการตัดสินใจซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งนะครับ ดูด้านหลัง เราก็จะเป็นแบบ เรือนไม้แบบ เป็นแบบดิจิตอลหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ ครบเลยครับดิจิตอลหมดนะครับ ก็กล่องยูบ็อกนะครับ เก็บหมวกกันน็อกได้นะครับ เต็มใบนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันเนาะตัวนี้ 5.8 ลิตรนะครับ ก็อัตราการประหยัดน้ำมันเนาะ อยู่ 52.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่ครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะ ก็ทุกคลิปครับที่ผมบอกว่ารถปี 2020 นะครับ จะมีสติกเกอร์ตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ จะมีสติกเกอร์แบบนี้ทุกคันนะครับ ถ้าเป็นปี 2019 รถรุ่นปี 2019 นะครับ แต่ถ้ามาปี 2020 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคันเลยนะครับดู นะครับสีออกเขียวๆติดอยู่ใต้เบาะนะครับ จะติดมาทุกคันนะครับ ก็ชอบสีไหนนะครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ ก็ลองช่วยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วผมก็จะพยายามทำให้ได้เห็นทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกสีนะครับ จะได้แบบตัดสินใจซื้อเนาะง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมาคุยเรื่องราคา ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 54,500 นะครับ เป็นตัวล้อแม็กนะครับ เป็น 54,500 นะครับ ก็ตารางเงินดาวก็เป็นประมาณ มีส่งอยู่ 2,900 นะครับ 2,800 ถึง 2,900 นะครับ ตารางส่งก็ประมาณนี้นะ36 งวดนะครับ แล้วก็จะมีดาวผ่านร้านนะครับ ก็ใช้เงิน10,000แล้วก็ ส่ง 1,600 นะครับ36 งวดนะครับ แล้วก็ 2,520 นะครับ14 งวด แล้วก็ 4,700 72 งวดนะครับ สวยนะผมว่าดู หรือว่าใครสนใจเรื่องตารางเงินผ่อนรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ก็ถ้ารู้ผมจะหาข้อมูลให้เนาะ ผมจะพยายามหาข้อมูลให้ทุกคนนะครับ ตอบทุกคนนะครับ ดูด้านหลังครับด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นกุญแจธรรมดานะครับ ไม่ใช่ smart key เหมือนตัว150นะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะขอบคุณมากครับผม